ใช่ค่ะน้องเทียดื้อค่ะ
พี่ยังบอกว่าไม่ดื้อเลย
ยูไม่ดื้อแต่พี่อะดื้อ พี่ดื้อมากๆลาตี้คงรู้แหละใช่ปะ คือแม่ลาตีคงแบบตกใจทุกครั้งที่มาภูเก็ตแบบ เจอเทียไทยแบบ what <laughs> ทำไมมันดื้ออย่างเงี้ย <laughs> แบบหลีกเลี่ยงการเอาลูกมาใช้ชีวิตที่ภูเก็ตก่อน <laughs> สักพักหนึ่งจริงๆที่เรามีความรู้สึกว่าเด็กลูกครึ่งในภูเก็ตอะดื้อกันทุกคนเลยอะดื้อแล้วก็แซ่บมาก อืม มีคนปักรอคืนนี้แล้วนะลาตินต้องทำตามสัญญาขอบคุณนะคะ ลาตินต้องทำตามสัญญาแล้วนะ ร้องเพลงอะไร แม่จะถามทุกคนว่าอยากให้น้องร้องเพลงอะไรบ้างบอกมาเลย
ลอง request มาแล้วก็เดี๋ยวลองฝึกร้องให้
รู้จักเพลงบุญบั้งไฟปะ ว่าแบบเอลลันปัด แต่เพลงเพลงลูกลูกทุ่นไอ้ลูกลูกทุ่งลูกทุ่ง
จริงๆไม่เคยร้องแต่ว่า รู้อยู่สองสามเพลงนะลูกทุ่ง
เพลงมักปันละรู้จักเพลงนั้นปะ
คุ้นๆอ่ะ ยู
พี่สแน็คไงเขาเป็นคนร้องอ่ะพี่สแน็คที่เป็นมิสแกรนด์
อ๋อ อ๋อหนูไปส่องมาแล้ว
ไปส่องมาแล้ว สงสารน้องทำไม ทำไมไม่บอกตมอสงสารน้อง พี่สาวน่ารักจะตาย เสียงโคตรแหบเลยตอนนี้ไม่รู้จะทำไงดี น้องสาวสวยมาก ขอบคุณค่ะ
เจอฟิลเตอร์
รออีก
ทำไม
อีกห้าปี ค่อยมา support น้องสาวด้วยนะคะ แล้ว แล้วอยากทำป่ะอยากเข้าวงการบันเทิงป่ะ ยังไม่รู้ คือแบบ มีสอง option ตอนนี้คือช่วยโลก เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเข้าวงการบันเทิง มันเรื่องจริงอ่ะ What do they call biologists in Thai anyways? I don't even know.
นักชีววิทยาเหรอ
Is that what you're gonna do, right?
No.
Oh. Or you're gonna do chemistry แล้วเหรอเลือกแล้วเหรอ
No. No. I'm ตอนนี้เรียน all the sciences, but I think I'm gonna do physics. แต่คิดว่า
So you're gonna be a physicist?
Bachelor's จะเรียน physics แต่ว่าไม่รู้ว่า major จะเรียนอะไร เอ้ย master
เลิศอ่ะ จัดไปจะรอเป็นด้อมน้องราตรี <laughs> ราตรีก็อยู่ในด้อม เอ้ยหรือว่าออกยัง
ยังอยู่
ทุกด้อมด้วยปะ
ไม่ดอมแรก
แรงมาก ด้อมแรกยังอยู่เหรอข้อความเยอะไหม
เยอะมาก
น้องเป็นนาตาชาแรงมาก เยอะมาก นาตาชาตัวจริงใช่ละ เสียงแหบมากอะ มามาไม้ขาวไหมคะอุ้ยไม้ขาวไกลมากเลยอะ แต่ว่าทะเลที่นู่นแบบเลิศนะ
Up north?
Where the airport is. I haven't been in so long. น้องร้องเพลงเก่งมาก ชอบร้องเพลงแนวไหนมีคนถาม
Rihanna เพลงอังกฤษ
Rihanna. Oh, I just sang Rihanna the other day <laughs> on stage. เห็นปะ ไม่เห็นแบบ
เพลงอะไรอ่ะ
Umbrella เกิดทันปะเนี่ย
อ๋อเคยฟัง
เคยฟังแต่เกิดไม่ทันอยู่แล้ว มาถลางไหมคะถลางเหรอ คงอยู่แถวฉลองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาพี่ปอด้วย อืมพี่ลองกินคะน้าน้ำมันหอยทอดชอบกินมากๆหน่อยวันนี้เรากินกันแค่สองคนสั่งไปเยอะมากเลย อืม Your favorite มั้ย ชอบของมันๆเหรอ
อร่อยอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่ผักครบเลย เหลือเยอะมากอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ก็ดีนะได้มากินผักวันนี้ พี่เทียอยู่ร้านอะไรคะอยู่ เอ็ม เค อยู่ เอ็ม เค คุณพี่ คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ You wanna order more? I don't know. สั่งข้าวไหม มันกินกันสองคนเหรอคะ ใช่ครับ เลือกตั้งเสร็จปุ๊บก็ มากินข้าว เพิ่งลงเครื่องแบบ สดเลย แต่ว่าอากาศที่ภูเก็ตโอเคนะ ไม่ค่อยร้อนอะ ลม วันนี้มีลม ยังไม่โดนแดดอะ วันนี้กะกะว่าจะไปทะเล ต้องไปเจอวิตามินดี อุ้ยเดี๋ยวกินเยอะไม่ได้ดิ ถ่ายรูปไม่ได้เนาะ แต่จริงๆก็วันนี้ไม่ควรลงรูปอะไรแบบนั้นนี้หรอก ก็เก็บไว้
เก็บไว้ถ่าย
อืม เดี๋ยวไปลงพรุ่งนี้ อืม เห็นชาลอตก็จะลงมาที่ภูเก็ต วันนี้ด้วย มาเลือกตั้ง เอาอีกไม่กินลูกชิ้นหรอ เดี๋ยวจะพาน้องสาวซิ่งวันนี้ แต่น้องสาวต้องทำการบ้านด้วยนี่ ต้องอ่านหนังสือ วิทยามากัมพูไหมคะไม่ไปครับวิทยาอยู่ฉลอง หิวแล้วเหรอ บอลลงนะ ให้กินข้าวโพดนะ ลาเตียอายุสิบแปดหรือว่าสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว ว้าย เออเสียใจอะ อยากให้เป็นแบบ baby forever อะ เป็น baby forever เวลามันก็ผ่านไปเร็วมากเลยอะ อยากกินอะไรอีกปะ You wanna just order one or no?
No.
อิ่มใช่ไหม น้องสาวสวยจัง หน้าเหมือนกันมากค่ะ อุ๊ย มาหาป่าตองเลยค่ะ น้องลาตรีไปค่ะไปป่าตองยัง ยังใช่ปะ ไปแค่แบบในเมืองอะ
เคยไปรอบหนึ่ง
ลาตรีเที่ยวแค่แบบครั้งเดียวอะแบบในชีวิตเลยเนาะ
เคยไปครั้งหนึ่ง
ตอนพี่อายุลาตรีมีเที่ยวน่าจะเที่ยวประมาณเกินร้อยครั้งแล้วอะ เกินแน่นอนอะ <laughs> มาก็แบบเที่ยวแค่ครั้งเดียวรอบเดียว อุ๊ยหมู เพิ่งใส่เหรอ No right? ไม่น้อยใจนะโอเอไม่น้อยใจอะไรอ่ะ น้อยใจอะไรหรอ หายใจไม่ออกแล้วอ่ะ อืม ร้อนมาก Hi, Amy. Can you explain the interface what the voting is about? We're having our elections right now. So we're voting for the next prime minister. เทียไม่เห็นมันพี่จ๊อบพี่จ๊อบพิมพ์ว่าอะไรคะ พี่จ๊อบ ปักน้ำหอม อุ้ยเทียนยังไม่ได้ add ในใน shop เลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะปักต้องปิดไลฟ์อะปิดไลฟ์ก็ได้นะ จะได้แบบมอยกับน้องสาว ไม่หันมามองเลยนะ อืม ก็ต้องปิดไลฟ์แล้วเกิดว่าจะปักชาเขียวด้วย อืม หน้าตาดีทั้งบ้านอะจริงเหรอเขินจังโบยเขินจังโบยอะเริ่มอิ่มแล้วอะไปกินของไปกินของหวานไหมกินอะไรเลยอะอุ้ยทุเรียนปะเราจะชอบกินทุเรียนปะ
ชอบกินแค่ทุเรียนทอด
อุ้ยบัวลอยทุเรียนบัวลอยจี What is บัวลอยจีบัวลอยจีคืออะไรทุกคน อะไรแรงมากโรโลตัสฉลองใช่ไหมคะใช่ค่ะ น้องลาติน่าเอ็นดูจริง น้องลาติเป็นเด็กน่ารัก เอาเป็นว่าพ่อ มีลูกหกคน ลาตีกับพี่สาวคนหนึ่งอะนิสัยคล้ายๆกันแบบที่เกรงใจไม่ค่อยพูด แต่ว่าที่เหลือคือพูดแบบเยอะมากพูดไม่หยุดเนาะ introvert extrovert อะประมาณอย่างนั้นอะ
Oh yeah ได้นะ
introvert ถ้าเกิดว่าพูดเราในในเชิงของ introvert กับ extrovert อะคือพ่อมีลูกหกคนอะสองคนออกมา introvert แล้วก็ที่เหลือคือ extrovert แบบบ้าบอ ใช่ไหม Would you say you're introverted more more introverted? I mean, you're introverted, extroverted, but you're definitely more like แบบไม่พูดมากอะ
When I had the personality test, I got I N T J
<laughs> What's up?
introvert for the I.
You're definitely introverted. But it doesn't mean you're like socially awkward. It just means you're not like like you recharge alone basically. Like what's but extroverts recharge being with people. Like you แบบอยู่กับคนเยอะๆมันเหนื่อยใช่ปะแต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวมันเหมือนแบบว่าเราชาร์จแบตเออมันผ่อนคลายแต่ว่า extrovert คืออยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อยต้องไป recharge กับคนอื่นแต่ต้องอยู่กับเพื่อนๆน้องสาวน่ารักจังอ่ะ
ครับ
bye bye ไปแล้ว bye bye ค่ะ จะกินไอติมที่นี่เหรอ เอาจริงๆ the the ทุเรียน looks pretty damn good นะ <laughs> เราจะกินร้านไหนอะที่นี่มีอะไรบ้างอะ
มีเซเว่น
อ๋ออยากกินเส้นเส้นเหรอ
No.
เทียไม่เห็นเป็นพี่จ๊อบพี่จ๊อบพิมพ์ว่าอะไรอ่ะยังไม่เห็นเลยพี่จ๊อบพิมพ์ครั้งเดียวหรือเปล่า อืม พี่เทียเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่สี่
เออคนที่สี่ มันเยอะเกินไปอ่ะ
พี่เดียวคนที่สี่หนูคนที่ห้า
แต่ว่าฝั่งแม่เทีย แม่จะมีลูกแค่สี่คนแค่ แค่สี่คนก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ค่อยมีลูกแบบเยอะขนาดนั้นปะ แบบใครจะมีเงินแบบมาเลี้ยงเด็กหกคนอะ บ้าไปแล้ว จะกินผักเก่งมากใช่ช่วงนี้ไม่สบายก็ต้องกินผักเยอะๆนะครับ ต้องกินผักบ่อยๆ ทุกมื้อเลย ไปเลือกที่ไหนแค่ต้องบินลงมาที่ภูเก็ตครับเพื่อที่มาเลือกตั้งเพราะว่าเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ทัน กินยาด้วยเออเดี๋ยวต้องไปซื้อยาไม่รู้ซื้อยาอะไรเดี๋ยว โอ้ อ้าว อ้าว รักแหละให้กินข้าวโพดอ่อนใช่ชาลอตก็อยู่ภูเก็ตใช่ ชาลอตก็ต้องมาเลือกตั้งที่ภูเก็ตเห็นเขาส่งรายชื่ออยู่ เลิศประหลาดเด็กภูเก็ตอ่ะ Gal Gadot doppelganger. You're not the first that said that.